ตัวแทนชาวบ้านชุมชนไร่กล้วยศรีราชาครับได้ยื่นหนังสือคัดค้านการก่อสร้างเกาะกลางถนนสายศรีราชาหนองค้อ อยู่บริเวณทางรถไฟหลังโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับไปจนถึงบริเวณแยกประปาให้แขวงทางหลวงชลบุรีที่2เนี่ยพิจารณาแก้ไขแบบโดยด่วน จากกรณีแขวงทางหลวงชลบุรีที่2จะดำเนินการก่อสร้างทางผ่านชุมชน ศรีราชาอ่างเก็บน้ำหนองค้อซึ่งเป็นงบประมาณปี 2569 จำนวน 25 ล้านบาท ระยะเวลาโครงการก่อสร้างเนี่ย180 วันเพื่อปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางสายหลักจากเดิมเป็นถนนขนาด 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องผิวจราจรครับ เป็นผิวแอนฟัสติดคอนกรีตขอบทางเดินเท้าเกาะกลางเนี่ยเป็นแบบเกาะยกกว้าง 4 เมตร 60 เซนพร้อมไฟส่องสว่างงานป้ายจราจรและอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยต่างๆล่าสุดนะครับนายวชิรพงศ์พิริยะภาพสกุลอายุ 39 ปีตัวแทนชาวบ้านชุมชนไร่กล้วย ก็ได้เข้ายื่นหนังสือที่ประชาชนได้ลงชื่อคัดค้านการก่อสร้างเกาะกลางถนนดังกล่าวตั้งแต่บริเวณทางรถไฟหลังโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาไปจนถึงแยกประปาไร่กล้วย ซึ่งเป็นระยะทางรวมแล้วเนี่ยประมาณ 393 เมตร ยื่นให้กับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศรีราชาครับเพื่อขอให้แขวงทางหลวงชลบุรีที่2เนี่ยพิจารณาแก้ไขแบบการก่อสร้างครับเนื่องจากทำให้ความเป็นอยู่ของประชาชนในบริเวณดังกล่าวเนี่ยเปลี่ยนไปโดยด้านของนายวชิรพงศ์พิริยะภาพสกุลนะครับตัวแทนชาวบ้านชุมชนไร่กล้วยเนี่ย เล่าให้ฟังว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นด้วยกับการขยายถนน แต่ยังไม่เห็นด้วยนะครับกับการก่อสร้างเกาะกลางถนนแบบยกพื้น เนื่องจากว่าอาจจะส่งผลเสียกับวิถีชุมชนสองฝั่งถนนครับ จากเดิมเนี่ยที่สามารถข้ามไปมาหาสู่กันได้ตามปกติแต่ถ้ามีเกาะกลางถนนยกระดับขึ้นมาจะทำให้ความรู้สึกของชาวบ้านเนี่ยเปลี่ยนไปเหมือนเป็นการแบ่งแยกชุมชนออกจากกันก็เลยอยากจะให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการในครั้งนี้นะครับได้รับข้อร้องเรียนไปพิจารณาและเปลี่ยนแปลงแบบให้เป็นการตีเส้นทึบแทนเกาะกลางถนนแล้วก็ฝากด้วยว่าเวลาจะ ดำเนินโครงการ อะไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้นึกถึงความรู้สึกของชาวบ้านเป็นลำดับแรกด้วยครับ